กูอยู่ทั้งเขาเนี่ย
ขยายได้ไหมพี่
ดูแล้วเอา แกเรียกวันนี้เขาเรียกไปนู่น
เอา
เอ๊ะไปมึงรู้หนัง
อาจจะมีใครบอก
มึงก็ไม่บอก
แกรู้ได้ไงก็
เฮียต้าช่างบอกว่าเจอแล้วเดินไปวัดแหลมเด็ด ก็เลยถามว่ายังไม่ตายเลยบอก
นี่เขาเจอคนยังเนี่ยเจอแล้ว ใครเดินอีกอะ
กันน่ะเนาะนู้น เฮียต้าไม่ได้เจอแต่อีกคน
นี่ก็ไปเล่นเด็ดเนี่ยเขาได้เจอ อยู่เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอะต้า
ฟัง
มาเยอะนะต่อแถวเลยนะเรียงเลย
เขาบอกว่าไปชั้นล่างครับ
ก็ช่วงประมาณ7 โมงเช้าค่ะของเมื่อวานวันที่ 19 ก็คือมีคนเห็นว่าพี่ชายเนี่ยออกเรือ อยู่ในเรือแล้ว ทีเนี้ยมีคนเห็นว่าเขาเหมือนกับแบบเรือพายุมันมาพอดีแล้วก็เรือมันก็ฟ้าม
ครับ
เขาก็เลยเข้ามาแจ้งชาวบ้านให้ช่วยกันออกตามหาค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะที่เป็น ผู้ใหญ่บ้านเขาก็โทรไปตามแล้วก็ให้มาดูค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเขาบอกเราว่า พี่ชายเราออกไปหาปลา
ใช่
แล้วมีพายุ
ใช่
แล้วตอนนั้นคนที่เห็นนี่คือเขาบอกไหมว่าพี่ชายเราได้หายไปหรืองี้
เขาเห็นเลยว่าเรือฟั่มไปกับพายุเลยอะค่ะ
อืม ก็เลยมาบอกกับเรา
ใช่
แล้วก็เราก็ตามผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คือช่วยให้กู้ภัยช่วยออกตามหา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คือได้ข่าวว่าตอนนี้เห็นว่าพบเรือแล้วแต่ยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ยังไม่มั่นใจค่ะว่าใช่เรือหรือเปล่าตอนนี้น้องชายกำลังออกไปดูค่ะ
ครับ ก็คือตอนนั้นตอนนี้หาพายุลมแรงด้วย
ใช่มันจะมีช่วงเช้าของเมื่อวานวันที่ 19ค่ะช่วงประมาณ7 โมงค่ะพายุมันเข้าแต่มันก็มาแป๊บเดียวนะคะแล้วมันก็ หายไปเลย
ดูแล้วเอา แกเรียกวันนี้เขาเรียกไปนู่น